สวัสดีค่ะ ดิฉันสลักจิต สกุลรัตน์นะคะภรรยานายอำเภอศรีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์ค่ะ วันนี้ได้นำคณะกลุ่มสตรีนะคะ จากอำเภอศรีขรภูมิได้เข้ามาเยี่ยมชมงานในวันนี้ค่ะ ซึ่งเป็นที่น่าประทับใจอย่างยิ่งเลยนะคะ และพวกเราก็ตื่นเต้นมากเลย คณะที่มาในวันนี้ก็จะประมาณ 51 คนด้วยกันนะคะหนึ่งคันรถทัวร์นะคะ แล้วก็เราพร้อมใจที่จะมาในชุดที่จะแสดงถึงความเป็นไทยของจังหวัด สุรินทร์ของเราของศรีขรภูมิมาในชุดของผ้าไหมส่วนหนึ่งนะคะ ซึ่งกลุ่มสตรีจะเป็นผู้ทอเองทำเองด้วยนะคะ ในงานอุ่นไอรักในวันนี้นะคะ ก็เท่าที่ได้ชมงานถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ เป็นงานที่คนไทยจะต้องภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ แล้วก็ร่วมกันรักษาสิ่งที่เป็นวัฒนธรรมไทย แสดงถึงอัตลักษณ์ของคนไทยนะคะ โดยเฉพาะการสวมใส่ผ้าไทย ซึ่งจังหวัดสุรินทร์ของเราได้มีการรณรงค์ในการใส่ชุดผ้าไทยและกลุ่มสตรีทุกคนก็ใส่กันเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ แล้วมีความงดงามใน ตัวผ้าเองหรือตัวแบบของเสื้อผ้าเองที่สวมใส่นะคะ งานอุ่นไอรักในวันนี้อยากจะเชิญชวนเป็นที่น่าเสียดายถ้าหากว่าไม่รีบมานะคะ เพราะงานจะถึงวันที่ 19 เดือนนี้เองนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ หลาย ๆ ท่านได้กรุณา สละเวลานิดนึงนะคะ ให้มาแล้วก็ร่วมมาชมงานในวันนี้ อยากให้งานในวันนี้เป็นงานที่ทรงคุณค่าของคนไทยนะคะ แล้วเป็นงานที่คนไทยจะต้องหวงแหนให้อย่างยิ่ง สิ่งที่เราเห็นในวันนี้เราจะกลับไปสร้างงานที่จังหวัดของเราที่อำเภอของเรา ซึ่งเราเชื่อว่าการแสดงถึงความเป็นไทยนั้นเนี่ยทุกพื้นที่ของประเทศไทยเรามีกันหมดเลยนะคะ แล้วการแสดงถึงความเป็นไทยนั้นน่ะนอกเหนือจากวิถีชีวิตที่เรามีแล้วนะคะ มันจะทำให้ทุกคนได้แลกเปลี่ยนได้เห็นสิ่งงดงามนะคะ ซึ่งเราจะต้องหวงแหนแล้วให้เยาวชนรุ่นหลังเขาได้ร่วมสืบทอดตรงนี้กับเรานี่คือสิ่งที่เราอยากให้เกิดความ สิ่งดีๆในวันนี้แล้วก็สืบต่อกันต่อไปนะคะ อย่าลืมนะคะวันนี้ หลายคนบอกว่าจะกลับมาอีกนะคะ ก่อนวันที่ 19นะก่อนจะปิดงานวันสุดท้ายเราจะกลับมาอีกครั้ง บางคนเสียดายยังไม่ได้พาลูกพาครอบครัวมานะคะ แล้วเราก็จะพากันมาอีกครั้ง แล้วก็สวมใส่ผ้าไทย วันนี้ถ้าหากว่ามีเด็กๆที่สวมใส่ผ้าไทยมาด้วยเราก็จะนำมาลูกหลานเราเริ่มใช้ผ้าไทยกันแล้วค่ะ
อุ่นไอรัก คลายความหนาว สายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์ เย้